เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยว
สอง สาม สี่ มา ครับเลย ครับเลย ครับเลย
ได้ ได้ครับ
ลำพูนขึ้นเนอะ นักเนอะ ช่วยแหมน้อย ช่วยแหมน้อย นัก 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 นัก
อันนี้ตีนนะ ตีนนี่นะ ครับผม เอาขึ้นก่อนไปทางปุ้นครับ ขึ้นก่อนไปทางปุ้น อ่ะ เฮ้ย มา ไปมา ถ่ายออก ถ่ายออก วางบนโต๊ะนะ ถ่ายออก ออกกัน ออกกัน
นี่อะไร
ระวัง
ระวังมือ ระวังมือ
เอา เอา ทีนี้
โอเค โอเคครับ มองกล้องนะครับ หนึ่ง สอง
3 1 2
โอเคครับ ครับผม เจ้าหน้าที่ฌาปนสถาน อ๋อครับผมเชิญเลยครับ
น้องมาโยเอาลูกป๊าป๊าไปถ่ายรูปด้วยลูก
ไม่ถ่ายทำพิธีกรรมแล้วทำพิธีกรรมแล้ว
อ๋อ ขอขอบคุณพี่พี่เพื่อนเพื่อนๆสมาชิกกลุ่มเชียงราย4x4แอดเวนเจอร์ทุกท่านนะครับ ที่มาร่วมส่งดวงวิญญาณของลุงตอไม้นะครับ หรือ พี่เก๋ชวภูมิทันหะทวีพัฒน์นะฮะหรือชื่อเดิมโชคชัยปัทมโยธินครับ ต้องขอขอบคุณในน้ำใจอันยิ่งใหญ่ในครั้งนี้นะครับ ขอบคุณทุกๆท่านนะครับ
กูก็เลยต้องมาทำอะไรที่สายจัด
เอ้ยกุ้งตกลงหลานๆจะมาไหม ออกมานานหรือยังกำลังจะถึงใช่ไหม
ข้าวก็ดูเขาบอกว่า
โอเคงั้นเราคอยนะเขาพอดีกำลังจะเริ่มแล้ว และโอเคได้ได้ เดี๋ยวขอคอยแป๊บนึงนะ
ปู่อยากจะวางเหรียญให้หลานชายไหม
ไม่ได้มีเหรียญมาเลย
เดี๋ยว
ก็วางเลยจะไม่
เขาให้ 32เขาให้ 32
ไม่ค่ะทีนี้ทางสัปเหร่อบอกว่าจะกี่เหรียญก็ได้
32เป็นเคล็ดว่า ครบ32ประการเลย
ค่ะใช่
อ๋อ
แต่แอดนับมาแล้ว32
เอาอย่างนั้นครบแล้วเขาไม่ต้องแล้ว
แอดนับมาแล้ว32สูง
อืม
เดี๋ยวจะกลายเป็น33
เออ ไม่เป็นไร33ก็นิ้วมีสิ่งงอก
เนาะ ไม่เอา เราต้องการให้น้องครบ32ไปใช่เจ็บนะเก๋นะ
อันนี้เป็นขา
เก๋ใช่ใช่ค่ะเออใช่ ให้เก๋ไป
ไม่ช่วย
เดี๋ยวนะพอดีกูก็ตั้งใจจะมาแต่ขอ
ปู่ค่ะ
น้องนายช่วยกูมาค่ะ
ไหน
ปู่วางข้างค่ะ
ออกมาข้างนอกแล้ว
เดี๋ยวตรงนี้ก็ได้
ออกขวาง
ครับวางเลย
หลังคาขึ้นบนตัว
วางเลยครับวางเลย
โอเค
ได้ครับนั่งเลย นั่งครับนั่งเลยครับนั่งเลย
นั่งได้เลยครับ
อานิจจวัฏสังขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปัฏฐิตวานิโรธันติเตสังอุปัสโมสุโข อานิจจวัฏสังขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปัฏฐิตวานิโรธันติเตสังอุปัสโมสุโข อานิจจวัฏสังขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปัฏฐิตวานิโรธันติเตสังอุปัสโมสุโข อาทิเสสติสุโตอาเปตวิญญาโนนิรัตังวัตเรงคารังอาจิรังวัตยังกายโยปะทวิงอภิเสสติ สุโตอาเปตวิญญาโนนิรัตังวัตเรงคารังอาจิรังวัตยังกายโยปะทวิงอภิเสสติ สุโตอาเปตวิญญาโนนิรัตังวัตเรงคารัง
ผมจากตรงนี้ไปนี่ยังไงก็ได้
ครับ ข้างในใช่ครับ ญาติทุกคนก็เหมือนกันครับลูกต่อแถวกันเลยครับ
ทุกคนนะครับต่อแถวกันเลยเนอะ
ทุกคนเลยครับ
เอาละโอเค
เอา นั่งนะครับ
สิ่งที่ดีนะ ที่เกิดจากร่างกายก็ขอให้ ทุกสิ่งที่ดีแล้วที่แบบว่า
ระวังน้ำนะครับ ปากวางผ้าเลย
ปล่อยมือเลยครับ ปล่อยมือเลย
ผมด้วยนะ
ยกวางอ่ะ โอเคปล่อยมือเลยครับ
โอเคเรียบร้อย
ปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปาจันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา อายัญจะโขทักขิณาทินาสังฆมังสุรมุตาปิการะตังหิตายะตานังสุโภคาตาติโตยะทิสังโนสุขังยานิตาสิโตเปตานาภูตาสุขตังเอมานังพลังโตติตังนาทิสัพพนาธัมโมสุติโนปฏิตังอนาปัตตาเม ตอนนี้มันมีปัญญาบุตรธิดาและญาติพี่น้อง ได้มาทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้ผู้ล่วงลับดับขันธ์ไปสู่ปรโลกเบื้องหน้าอันมีนามก่อนชื่อว่านายชวภูมิทันหทวีพันธ์
ทวิพัฒน์ครับ
ทัน ห
ทันหทวีพัฒน์ครับ
ทวีพัฒน์ นายชวภูมิทันหทวีพัฒน์ ผู้ที่ล่วงลับดับขันธ์ไปสู่โลกเบื้องหน้าหากเป็นว่าจิตวิญญาณของนายชวภูมิทัน
ทันหทวีพัฒน์ครับ
ทวีพัฒน์ อยู่ ชั้นบนอยู่ที่มาไม่ได้ขอให้เป็นพุทธปัญญาเจ้าที่จงนำข่าวสารนำกุศลนี้ไปบอกไปกล่าวกับจิตวิญญาณของนายชวลิต ทันหทวีพัฒน์ให้ดีอยู่ดีมีขอให้ดีอยู่สุคติภพไปอยู่สัมปรายภพไม่ว่าเดินทางขอแคล้วคลาดปลอดภัยมีโชคมีชัยมีโชคมีลาภนึกคิดสิ่งหนึ่งประการใดสมด้วยมาตราทุกประการมันหนึ่งคาถาบาลีพระพุทธเจ้าได้ตรัสบอกมาว่าสยสิทธิทานังลาภังสุทธิภคยังสุขังพลังสิริอายุสวรรณโนจัโตกังพุทธิยสวาสัตวสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสานิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง